ครับอยู่กับ All New D-Max ติดตั้งจอ Android นะฮะตัวนี้เป็น RAM 4 นะครับ 64 งานติดตั้งเป็นยังไงมารอชมกันได้เลยครับ ติดตั้งลงรถเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับติดตั้ง tweeter หูช้าง 1 คู่ฮะแบบนี้ครับ อัปเกรดระบบเสียงให้เวทีเสียงสูงขึ้นมานะครับ นี่ฮะ สวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเบาเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ เบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะครับ นี่งานในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ นี่ฮะ งานในช่องนะฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยกด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันฮะ ได้ยินเสียงน้าแบบนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยเดิมนะครับ ตัวรถโอเคนะฮะนี่ฮะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้สเปคแรม4เลยนะครับ ภาพสวยนะครับ คมชัดแบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูฟีเจอร์การใช้งานหน้าจอสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับฟีเจอร์การใช้งานหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ มาดูครับ ไหนไม่ใช้ปัดปิดได้นะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันก็ครบครัน นะครับ เชื่อมต่อ control พวงมาลัยมี map มี Google นะครับ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ YouTube ก็เข้าง่ายเป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันแต่ลองดูก็ได้ฮะ อนุญาตนะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ เป็นไงครับ เรียบร้อยนะฮะแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับช่องแต่งรถน้าเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ ภาพสวยเสียงดีครับ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับจอ Android ติดรถเรามีไว้บริการทุกรุ่นนะฮะทุกแบบนะครับ โอเค คลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ